หยุดนะ
โอ้ย
ส่งนกตัวหนึ่งมาให้เราเดี๋ยวนี้
ทำไม
พอเราหิวแล้วพวกแกก็คืออาหาร เพราะฉะนั้นส่งนกตัวหนึ่งมาซะถ้าไม่อยากตายกันหมด
เดี๋ยวต้องคุยกันก่อนละกันนะ
เอาไงดีล่ะ
ไม่รู้
พี่มีแผนแล้วล่ะ
เห็นอะไรอ่ะพี่
คอยดูละกันเอานกสีฟ้านี้ไปเลย
ไรนะ
เอาจริงดิ
โอ้เราจะดีดิ
ไอ้พี่เอาจริงดิ
ครับผมรู้
เอ้ยกูไม่อยากตายเดี๋ยวโนอานีโอช่วยด้วยเดี๋ยว
พี่แล้ว
เอ็งต้องมาช่วย
ทำไมพี่ต้องทำแบบนี้ด้วยอ่ะ
ก็เพื่อตัวเราไง พี่เชื่อว่าเขาเอาตัวรอดได้ อ่า เชื่อพี่เถอะ
ก็ได้พี่
ใครก็ได้ช่วยด้วย เราจะทำไงดี เดี๋ยวนะ ฉันว่า นั่นไงทางหนีของเรา ดีนะที่บินขึ้นมาได้น่ะ เอ๊ะ นั่นคืออะไร ลีโอกับโนอาจริงด้วย นี่เราโดนทิ้งเหรอเนี่ย